This is your captain speaking.
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งแล้วในรายการ Captain Speaking กับผมสกุลพัฒน์จิรวุฒิตานันท์กรุ๊ป ซี อี โอ กลุ่มบริษัทหลักทรัพย์ Treasurist ในครั้งนี้นะครับได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากบลจ.ไทยพาณิชย์หรือ SCBAM โดยคุณภูดินันท์สัตยากรนะครับ Director of Product Development Department ของบลจ.ไทยพาณิชย์จะมาเล่าให้ฟังถึง สอง กองทุนที่น่าสนใจมากๆในช่วงนี้นะครับ ก่อนที่จะให้คุณภูดินันท์หรือคุณเอกนะครับเล่าให้ฟังรายละเอียดผมขอนำเสนอผลตอบแทนของ สอง กองที่เราจะพูดถึงวันนี้ก่อนนะครับ กองแรกคือ เอส ซี บี พิน นะครับ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Property and Infrastructure Flexible นะครับ ซึ่งเราจะพูดถึงชนิดสะสมมูลค่าเป็นหลักนะครับ กองทุนนี้เนี่ยย้อนหลัง หนึ่ง ปีนะครับ บวกไปแล้ว เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้อนหลัง สาม เดือน โอ้โห บวกสวยงามมาก บวกไป สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ย้อนหลัง หนึ่ง เดือนล่าสุดเนี่ยบวกมาแล้ว เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนกองที่สองนะครับจะเป็น เอส ซี บี ซี อี นะครับ ซึ่งเราจะเน้นกองที่ปิดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ หรือ เอส ซี บี ซี อี เอช ชื่อเต็มของเขาก็คือกองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้นจีน ที เอช บี เอช นะครับ ชนิดสะสมมูลค่า ย้อนหลัง หนึ่ง ปีเนี่ยอาจจะยังติดลบอยู่นะครับ ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับ ย้อนหลัง สาม เดือนก็ลบประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ หนึ่ง เดือนน่าสนใจ เพราะว่าบวกขึ้นมาแล้วนะครับ บวกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถึงเป็นจังหวะที่เราเนี่ยเชิญทาง SCBAM มาพูดให้ฟังถึง สอง กองนี้นะครับ เริ่มกันที่กองแรกเลยครับ คุณเอก เอส ซี บี พิน เอ นะครับ กองนี้เนี่ยลงทุนในตราสารหลักๆก็คือประเภท REIT นะครับ แต่ที่น่าสนใจคือว่ามีทั้งในและต่างประเทศด้วยในกองเดียวกันนะครับ อยากคุณเอกเล่าให้ฟังครับว่ากองนี้มีหลักในการแบ่งพอร์ตส่วนที่เป็นต่างประเทศแล้วก็ไทยยังไงบ้างครับ
ครับผม เอส ซี บี พี เอ นะครับกองทุนนี้เราลงทั้งอย่างที่คุณเก่งบอกก็คือเราลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับก็คือจริงๆหลักง่ายๆเลยเราแบ่งกันครึ่งๆนะครับลงทุนในไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงทุนในต่างประเทศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตรงในการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยครับณตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยเราลงทุนทั้งหมดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับใน ตัว REIT สิงคโปร์แล้วก็มีการกระจายนะครับคำว่า REIT เนี่ยว่าตัวหน่วย Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ตัวนี้นะครับเรากระจายในหลากหลาย sector นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Industrial นะครับที่เป็นพวกโรงงานหรือว่าโลจิสติกนะครับหรือว่าจะเป็นกลุ่ม Data Center นะครับรวมถึงกลุ่มที่เป็น Retail นะครับค้าปลีกหรือว่ากลุ่มที่เป็น Office นะครับแล้วก็มีการกระจายในหลากหลาย sector นะครับรวมถึงว่าจะมีการเรื่องของนโยบายการป้องกันความเสี่ยงด้วยนะครับซึ่งนะครับกองทุนนี้เราป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยในส่วนของการลงทุนในสิงคโปร์เนี่ยนะครับครึ่งหนึ่งนะครับก็คือจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลงทุนในสิงคโปร์เราก็ป้องกันความเสี่ยงครึ่งหนึ่งก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในในในทั้งหมดนะครับ
อ๋อ ก็คือครึ่งของครึ่งคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครึ่งของครึ่งเหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดเมื่อมองทั้งพอร์ตใช่ครับ
ครับ แล้วมีหลักในการเลือกสินทรัพย์แต่ละตัวในกองทุนยังไงบ้างครับ
กองทุน เอส ซี บี พิน เนี่ยนะครับเรามีการแบ่ง portfolio นะครับเป็นตามรูปนี้เลยนะครับส่วนบนสุดก็คือเป็น core portfolio นะครับก็คือสัดส่วนของกองสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตนะครับก็จะมีการลงทุนในที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีสภาพคล่องดีมีผลประกอบการดีนะครับเป็น core portfolio ที่ถือยาวได้นะครับอย่างสบายใจแล้วก็มี stable income เน้น dividend yield ที่สูงนะครับซึ่งในสัดส่วนนี้มีการลงทุนทั้งส่วนที่เป็น ใน REIT ในไทยแล้วก็ในสิงคโปร์ประกอบกันแล้วเราก็จะมีการทำส่วนที่เป็น satellite portfolio นะครับด้านล่างขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อจะเน้นภาพของมุมมองนะครับในภาพระยะกลางและยาวนะครับจากการหาอัลฟาตรงส่วนนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นตัว satellite เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่มีปัจจัยบวกในระยะข้างหน้านะครับหรือว่ามี story turnaround หรือว่ามีปัจจัยโดยเฉพาะที่เป็น tactical เนี่ยนะครับเราก็จะใส่ในส่วนที่เป็น satellite นะครับในส่วนที่เป็น alpha เองเนี่ย alpha เองก็จะเน้นนะครับ ผลกำไรนะครับหรือคาดการณ์ผลตอบแทนในระยะสั้นนะครับก็จะเกิดจากมุมมองของผู้จัดการกองทุนนะครับในการทำ short term trading นะครับหรือว่า strategy ต่างๆที่อาจจะมีโอกาสที่ในแค่ชั่วคราวหรือระยะสั้นมากๆนะครับเราก็จะเป็นส่วนที่สร้าง alpha จากจากในพอร์ตในส่วนหนึ่งนะครับแต่หลักๆอยากให้นักลงทุนเนี่ยนะครับมองกองทุนนี้นะครับเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนแบบระยะยาวนะครับแล้วก็จุดสำคัญเลยนะครับจุดเด่นของกองทุน เอส ซี บี พิน เนี่ยนะครับคือเน้นความหลากหลายและก็กระจายในหลากหลาย sector นะครับ เมื่อกี้ที่เราพูดถึงเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เป็น REIT แล้วนะครับคืออสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งประกอบด้วยหลากหลาย sector นะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นกองทุน infrastructure ด้วยนะครับพวกกองทุนโครงสร้างพื้นฐานซึ่งก็เน้นการจ่าย income ที่อย่างสม่ำเสมอนะครับเราสามารถทำได้ที่ผ่านมาทำได้ดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความผสมผสานในแง่ของ income
เมื่อกี้คุณเอกเล่าให้ฟังว่ากองนี้ลงทุนในสองประเทศแหละหลักๆก็คือสิงคโปร์กับไทยนะครับทำไมถึงเป็นสิงคโปร์ครับ
ครับผมว่าสิงคโปร์นะครับต้องบอกว่าเป็นผู้นำนะครับในสินทรัพย์ประเภทนี้นะครับกอง REIT ที่มีในสิงคโปร์เนี่ยนะครับได้รับความนิยมสูงแล้วก็มีการซื้อขายสภาพคล่องสูงนะครับก็มาช่วยในด้านของสภาพคล่องนะครับแล้วก็จริงๆตัวประเภทสินทรัพย์เนี่ยมีความหลากหลายมากกว่าไทยนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นพวก Industrial หรือว่า Data Center เนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายตัวให้เลือกนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นแหล่งที่นิยมนะครับสำหรับนักลงทุนในการใช้เป็นสินทรัพย์ประเภท REIT นะครับกองทุนนี้ก็เช่นกันนะครับผมอาจจะขออนุญาตมาอธิบายเสริมนิดนึงนิดนึงครับในการจัดการ portfolio นะครับของกองทุน เอส ซี บี พี ของเรานะครับอย่างเมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่เรียนไปเนี่ยนะครับเรามีสามส่วนก็คือส่วนที่เป็น core portfolio นะครับตามสไลด์ที่เห็นนะครับแล้วก็ satellite portfolio แล้วตัว alpha ครับในส่วนของ core portfolio เนี่ยนะครับจะเป็นเน้นการลงทุนที่ถือลงทุนระยะยาวนะครับเน้นใน REIT ที่มีเรียกว่ามีกระแสเงินสดนะครับเป็น REIT ขนาดใหญ่นะครับให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับเราก็จะถือสัดส่วนทั้งไทยและสิงคโปร์เนี่ยอยู่ในสัดส่วนนี้นะครับสำหรับการถือระยะยาวในขณะที่ Satellite Portfolio เนี่ยนะครับเราจะเน้นในภาพที่เป็นภาพระยะกลางถึงยาว นะครับก็อาจจะมี story ในการ support นะครับในแง่ของการ turnaround นะครับที่เป็นเหตุการณ์เฉพาะตัวของตัว REIT นั้นๆนะครับหรือว่าในมุมที่เรามี tactical นะครับในมุมที่เป็น sector เนี่ยนะครับที่น่าสนใจนะครับเราก็จะจัดอยู่ในส่วนที่เป็น satellite ส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่เป็น alpha ก็จะเน้นในมุมที่เป็นการทำ short term trading strategy นะครับก็โอกาสอาจจะมาแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นสัดส่วนที่น้อยหน่อยของพอร์ตนะครับแล้วโดยรวมเราก็จะมีการแบ่งการลงทุนอย่างที่เรียนไปว่าแบ่งไทยครึ่งหนึ่งแล้วก็สิงคโปร์ครึ่งหนึ่งนะครับในขณะที่กลุ่ม sector เนี่ยนะครับเราก็จะมีการทำเรียกว่ามีการ overweight underweight ในแต่ละ sector นะครับอย่างตัวอย่างให้เห็นก็คือว่าบางอันเนี่ยนะครับอย่าง sector ที่มีความน่าสนใจเนี่ยที่เราทำ overweight จากตัว benchmark นะครับ benchmark อาจจะมีตัว sector อย่าง industrial ระดับหนึ่งนะครับแล้วเราชอบตัว sector industrial มากขึ้นเนี่ยนะครับเราก็จะมีการ overweight ในใน sector นั้นๆ รวมถึงการทำ underweight ด้วยใน sector ที่อาจจะมีถืออยู่นะครับแต่ว่าน้ำหนักสัดส่วนเนี่ยอาจจะน้อยลง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกองทุนนี้เรามีความนอกจากความหลากหลายนะครับแล้วก็ความยืดหยุ่นในการบริหารแล้วเนี่ยเราก็เน้นความ การบริหารความเสี่ยงนะครับเรามีเครื่องมือนะครับในการปรับพอร์ตนะครับอยู่หลายตัวนะครับอย่างตัวรูปด้านล่างที่เห็นนะครับเราจะมีการทำ monthly weight balance วัด weight rebalance นะครับมีการ rebalance ทุกทุกเดือนนะครับอันนี้ก็จะทำให้ความผันผวนของพอร์ตเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าสินทรัพย์ประเภทนี้นะครับสภาพคล่องการซื้อขายในตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นความผันผวนจะมาพร้อมกับตัวราคาเนี่ยนะครับราคาจะขึ้นแรงลงแรงนะครับเพราะฉะนั้นการทำ rebalance กลับมาที่จุดนี้นะครับจะช่วยลดความผันผวนของพอร์ตโดยรวมได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่การทำเครื่องมือถัดไปคือการทำ money management นะครับก็จะเป็นการบริหารตัวเงินสดนี่แหละนะครับรวมถึงการรับกระแสเงินนะครับเงินปันผลจากกองทุน REIT ที่ที่มีการจ่ายเข้ามาด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่เรามีกระแสเงินสดระหว่างทางเข้ามาเนี่ยทำให้เราบริหารตรงนี้ในการเลือกลงทุน reinvestment หรือว่าจะเสริมเป็นสภาพคล่องนะครับรองรับการ การ redeem ของลูกค้านะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะครับไปเป็นการป้องกัน downside protection ด้วยในการที่ในจังหวะที่มีความผันผวนมากขึ้นเนี่ยนะครับตัวส่วนที่เป็น cash portion เนี่ยจะช่วยลดความผันผวนของพอร์ตได้นะครับแล้วก็ผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีการบริหารแบบ active นะครับก็คือติดตาม ดูรีวิวนะครับมูลค่านะครับของตัว REIT รายตัวเลยนะครับมีการทำ bottom up ควบคู่กันนะครับว่า REIT แต่ละตัวเนี่ยนะครับมีมูลค่าที่เหมาะสมอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็อัปเดตตามมี valuation นะครับอัปเดตตามสถานการณ์เรื่อยๆนะครับก็จะช่วยให้ บริหารนะครับติดตามพอร์ตการลงทุนได้อย่างดีนะครับสุดท้ายคือเรื่องของ liquidity check up นะครับดูสภาพคล่องของตัว REIT แต่ละตัวนะครับอันนี้ดู bid offer นะครับแล้วก็ดูมูลค่าการซื้อขายที่ที่เกิดขึ้นจริงนะครับของตัว REIT ทั้งไทยทั้งสิงคโปร์ครับก็คอยเช็คว่าถ้า เราต้อง liquidate นะครับตัว REIT หรือว่าการขายขายตัว REIT ตัวใดตัวหนึ่งทิ้งไปเนี่ยนะครับสภาพคล่องในตลาดเนี่ยเพียงพอหรือไม่นะครับเราจะคอยเช็คประเด็นนี้ด้วย
กองนี้อยากให้คุณเอกเล่าให้ฟังครับว่าฝั่งที่เป็นลงทุนต่างประเทศเนี่ยเป็นเราเป็น feeder fund ไหมเพราะว่าหลายกองทุนต่างประเทศของไทยเนี่ยก็เป็น feeder fund คือห่อเงินไปลงในต่างประเทศ ชั้นเดียวแล้วทางนู้นเขาก็จัดการให้ต่ออันนี้ถือว่าหลักทรัพย์ข้างในฝั่งสิงคโปร์เป็นยังไงบ้างครับ
อยากให้ดูภาพด้านซ้ายนะครับ Investment Universe เนี่ยนะครับทั้งไทยและในสิงคโปร์เอง ซึ่งไทยเนี่ยรวมทั้งกองทุนอสังหาริมทรัพย์ กอง REIT แล้วก็กองโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะครับมีประมาณ เจ็ดสิบ ตัวนะครับส่วนสิงคโปร์ REIT เนี่ยเรามีประมาณ สี่สิบ ตัวที่เป็น Universe นะครับแล้วเราก็มีการคัดเลือกนะครับจากสภาพคล่องนะครับแล้วก็ขนาดของกองทุนที่เราสามารถลงทุนได้ครับตอบคำถามคุณเก่งนะครับว่าในสิงคโปร์เนี่ยเรา fund manager เราเองนะครับ fund manager คนไทยเราเนี่ยแหละครับเป็นคนเลือกนะครับทำการวิเคราะห์นะครับเรามีทีมวิเคราะห์โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับการลงทุนใน REIT นะครับแล้วเราก็เลือกคัดหลักทรัพย์เป็นรายตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ลงทุนแบบ feeder นะครับเราทำการวิเคราะห์เหมือนหุ้นตัวหนึ่งนะครับทำการประเมินมูลค่านะครับแล้วก็ ทำการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเชิงลึกนะครับในในตัว REIT แต่ละตัวเลยที่อยู่ในสิงคโปร์นะครับแล้วเราก็เลือกลงทุนผ่านตลาดหลักทรัพย์นะครับในสิงคโปร์คือ ซื้อขายเองนะครับโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็จะจะได้เรียกว่าไม่มีค่าธรรมเนียมซ้ำซ้อนนะครับแล้วก็เราเนี่ยสบายใจได้ว่าเรามีการคัดเลือกเป็นอย่างดีครับอย่างเช่นในรูปเองก็คือว่าเราทำ bottom up นะครับปัจจัยพื้นฐานครับดู valuation ประกอบด้วย สุดท้ายเราก็กลั่นกรองออกมานะครับจาก เจ็ดสิบ ตัว สี่สิบ ตัวเนี่ยนะครับทั้งไทยและสิงคโปร์เนี่ยก็เหลือประมาณที่ละ สามสิบ ตัวนะครับแล้วก็มาจัด portfolio นะครับโดยดูเรื่องของทำ scoring นะครับแล้วก็ ดูเรื่องของความเหมาะสมนะครับเรื่อง return กับ risk นะครับว่าเหมาะสมอย่างไรบ้างนะครับเราก็จัดเป็น portfolio ขึ้นมา
เมื่อกี้คุณเอกพูดถึงคำว่า valuation นะครับผมคิดว่าปัจจัยหนึ่งที่มันส่งผลพอสมควรเลยก็คืออัตราดอกเบี้ยนโยบายของแต่ละประเทศนะครับซึ่ง ในความเข้าใจของผมเนี่ยของสิงคโปร์กับไทยก็ต่างกันนะครับอยากให้คุณเอกเล่าให้ฟังว่าที่มองกันว่าเดี๋ยวดอกเบี้ยจะเป็นขาลงแล้วเนี่ยมันจะส่งผล ดีต่อกองทุนประเภทนี้มากน้อยแค่ไหน
จริงๆแล้วเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับที่เห็นว่าอย่างระยะสั้นที่คุณเก่งเริ่มต้นนะครับว่าผลตอบแทนของกองทุนกลุ่มนี้นะครับกลุ่มกองทุน REIT เนี่ยนะครับในระยะสั้นเนี่ยได้รับผลตอบแทนที่ดีเป็นเพราะอะไรนะครับต้องบอกว่าเพราะทุกคนเนี่ยนะครับคาดการณ์แล้วว่าเข้าสู่ช่วงดอกเบี้ยขาลงแล้วนะครับเฟดเนี่ยเข้าใจว่าวันที่เราออกรายการเนี่ยนะครับก็จะทราบผลของการประชุมเฟดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับว่าจะ cut ดอกเบี้ยเท่าไหร่เป็นจุดเริ่มต้นของ cycle ดอกเบี้ยขาลง นะครับสินทรัพย์ที่เหมาะสมที่สุดก็คือสินทรัพย์ที่มี duration ยาวครับตัวกองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือ REIT เนี่ยนะครับเป็นกองทุนที่เหมาะสำหรับการลงทุนระยะยาวและ duration ยาวนะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่จะได้รับประโยชน์นะครับจากมูลค่าที่เกิดขึ้นเมื่อดอกเบี้ยลงครับมูลค่าสินทรัพย์ที่มี duration ยาวเนี่ยนะครับมูลค่าก็จะเพิ่มสูงขึ้น คือเหตุผลว่าที่มาที่ไปว่าทำไมเงินทุนถึงไหลเข้าซื้อกองทุนที่เป็น infrastructure หรือกอง REIT นะครับเพราะเหตุผลนี้ทีนี้เองเนี่ยในแง่ของไทยกับสิงคโปร์เองนะครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายมีผลนะครับคือตัวสิงคโปร์เองนะครับล่าสุดเนี่ยตัวเลขที่ออกมาเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะครับก็คืออยู่ในระดับที่ไม่ไม่ได้สูงนะครับอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดในในรอบ สอง ปีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่ทาง เอ็ม เอ เอส นะครับหรือธนาคารกลางสิงคโปร์เนี่ยนะครับจะสามารถปรับลดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนะครับเข้าสู่การ cycle ของการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับสามารถเกิดขึ้นได้แต่เราประเมินว่าจะเกิดขึ้นในต้นปีหน้านะครับอาจจะช้ากว่าเฟดเล็กน้อยนะครับแล้วก็แต่ว่า room ของเขาเนี่ยในการที่จะ cut ดอกเบี้ยเนี่ยก็จะมีอยู่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อกลุ่ม REIT ในสิงคโปร์นะครับรวมถึงไทยเองกนง.เองอย่างรอบล่าสุดเองเนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นการคงดอกเบี้ยไว้อยู่ ในคะแนนเสียงหกต่อหนึ่งนะครับแต่เราคิดว่าในระยะเวลาใกล้นี้นะครับก็คือการกนง.เนี่ยนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับก็จะทำให้เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มที่เป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์ในไทยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับสามารถเริ่มทยอยสะสมกองทุน เอส ซี บี พิน นะครับหรือกองทุน REIT พวกนี้ได้เลย
เมื่อสักครู่คุณเอกพูดถึงว่ากองทุนพวกนี้ไส้ในเนี่ยมันจะ มี long duration ในหลักทรัพย์นะครับ ผมมองว่าถ้าเกิดมันเป็นตัวที่เป็น leasehold เนี่ยนะครับ ถ้าเราเทียบกันก็อาจจะเหมือนกับว่าลงทุนในตราสารหนี้อายุสัก สามสิบ ปี
อ่าครับ
ถ้าเป็นกองใหม่ๆเข้ามานะ สามสิบ ปีโอ คือว่า long duration แล้วดอกเบี้ยขาลงเนี่ยผมว่ามันจะเอฟเฟกต์ด้านบวกเยอะเลยนะครับ ถ้ามองแบบนี้
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับ ไปกันถึงอีกประเด็นหนึ่งครับคุณเอก ปกติเนี่ยกองทุนด้านอสังหา ถ้าเป็นในไทยล้วนเนี่ยก็จะต้องจ่ายปันผล กันเป็นท่าบังคับก็เรียกได้นะครับ แต่กองนี้ ไม่จ่ายปันผลก็มี แบบจ่ายปันผลก็มีนะครับ อยากให้คุณเอกเล่าให้ฟังว่าเออมันแตกต่างกันยังไงถึงสามารถทำเป็นคลาสที่ไม่จ่ายปันผลหรือว่าสะสมมูลค่าได้ด้วย
ครับผมกองทุนของ เอส ซี บี เอ เอ็ม นะครับจริงๆโดยการวาง structure ของของเรานะครับเราพยายามทำเป็นกองทุนประเภท multi class นะครับคือมีหลายชนิดหน่วยลงทุนนะครับในกองทุนเดียวนะครับเพื่อตอบโจทย์นักลงทุนในทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดสะสมมูลค่าชนิดจ่ายเงินปันผลหรือว่าชนิดการลงทุนเพื่อการสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับเรามีทั้ง เอส เอส เอฟ นะครับแต่ขณะที่ อาร์ เอ็ม เอฟ เองเนี่ยจะต้องเป็นกองทุนแยกนะครับเราก็มีตอบโจทย์ในอย่าง เอส ซี บี พิน เองเนี่ยนะครับเราก็มีทั้งทั้งทุกรูปแบบเลยข้อดีนะครับก็คือว่าอย่างที่คุณเก่งบอกไปเนี่ยการลงทุนในใน REIT เนี่ยจริงๆมันมีจุดประสงค์เพื่อรับ income นะครับรับกระแสเงินสดนะครับเนื่องจากตัว REIT ที่เราลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในไทยเองหรือว่าในสิงคโปร์เนี่ยนะครับก็จะมีการจ่ายปันผลออกมาครับกองทุนนี้เองเนี่ยเราก็จะเก็บสะสมนะครับเพราะเนื่องจากเราเป็นกองทุนมองว่าเป็นพอร์ตเดียวพอได้รับกระแสเงินสดมาเนี่ยนะครับเราก็จะกันไว้เฉพาะส่วนที่จะจ่ายที่เป็นประเภท Auto Redemption หรือว่าเป็นประเภทเงินปันผลออกมานะครับส่วนที่เหลือเราก็จะกลับไป reinvest นะครับอันนี้ก็มองถึงว่าในระยะสั้นมันก็จะมีเป็น liquidity หรือสภาพคล่องให้กับกองทุนนะครับในการที่จะเลือกลงทุนกลับไปเราอาจจะเป็นประโยชน์นะครับว่าข้อดีก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้อง reinvest กลับไปที่ตัวเดิมนะครับเราอาจจะเปิดโอกาสหาลงทุนใน REIT ตัวใหม่ๆนะครับหรือว่าตัวที่มีมูลค่าเหมาะสมหรือว่ามีโอกาสทำ tactical อย่าง satellite หรือว่าตัว alpha ได้เนี่ยนะครับเราก็สามารถ รับกระแสเงินสดตรงนั้นเนี่ยไปบริหารจัดการการลงทุน ผลตอบแทนในโอกาสอื่นๆได้ดีกว่านะครับอันนี้คือเป็นประโยชน์ในแง่ของนักลงทุนเองนะครับอย่างที่คุณเก่งแนะนำก็คือว่าการจ่ายเงินปันผลออกมานะครับมันก็จะมีเรื่องของภาษีนะครับภาษีเงินปันผลนะครับแต่ขณะที่ชนิดสะสมมูลค่าเนี่ยไม่ได้โดนนะครับเพราะว่าเราเนื่องจากเราไม่ได้จ่ายเป็นปันผลออกมาก็สำหรับนักลงทุนที่ยังต้องการกระแสเงินสดนะครับก็อยากพิจารณาขายออกมานะครับ redeem หน่วยที่ต้องการนะครับตาม cash flow ที่ทุกท่านอยากได้นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้ก็คือยืดหยุ่นมากกว่านะครับผมมองว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับนักลงทุนที่สามารถวางแผนนะครับว่าอยากจะใช้เงินในช่วงไหนอย่างไรเนี่ยนะครับสามารถพิจารณาเพราะกองทุนนี้นะครับสามารถซื้อขายได้ทุกวันทำการอยู่แล้ว
มาถึงกองที่สองนะครับคุณเอก เอส ซี บี ซี อี เอช นะครับลงทุนหุ้นจีนแบบที่มีการปิดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับที่ผ่านมานะครับ Treasurist เนี่ยมีการทำรายการอู่ซ่อมพอร์ตนะครับเราก็จะเห็นว่ากองทุนหุ้นจีนเนี่ยจากหลายค่ายก็มีทำกันเยอะนะครับแล้วก็แต่ละค่ายมีหลายกองด้วยนะครับกองทุนนี้มีความแตกต่างและก็โดดเด่นอย่างไรบ้างครับคุณเอก
ครับผมต้องบอกว่า เอส ซี บี ซี อี เอช นะครับต้องเข้าใจก่อนว่ากองทุนหุ้นจีนอย่างที่คุณเก่งพูดเนี่ยมีหลากหลายแบบแต่ตัว เอส ซี บี ซี อี เอช เนี่ยเป็น Index Fund นะครับลงทุนในหุ้นจีนที่เป็นดัชนี H share นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วทำไมจะต้องเป็นหุ้น H share นะครับทีนี้เองเนี่ยผมอาจจะขยายความนิดนึงว่าหุ้นจีนอย่างที่บอกว่ามีหลายแบบเนี่ยคือมีทั้งแบบที่เป็นกองทุน Active นะครับคือมีการเลือกหุ้นที่แตกต่างจากดัชนีนะครับซึ่งทาง เอส ซี บี เอ เอ็ม เราเองเราก็มีหลายกองทุนนะครับและรวมถึง เอส ซี บี แบบที่หุ้นจีนแบบ Passive นะครับก็คือการลงทุนล้อตามดัชนีซึ่งดัชนีจีนเนี่ยก็จะมีหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น A share H share นะครับหรือว่าเป็น China Tech นะครับแต่วันนี้เองเนี่ยเราขอมาคุยกันเรื่องตัว เอส ซี บี ซี อี เอช นะครับที่เป็นหุ้นจีน H share นะครับแล้วก็เลือกประเภทที่เป็นการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินนะครับระหว่างสกุลเงินฮ่องกงดอลลาร์กับบาทนะครับอันนี้คือมีการ hedging มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยก็สบายใจได้เรื่องของว่ามีการป้องกันความเสี่ยงหรือความผันผวนจากค่าเงินบาทเรากับเทียบกับตัวฮ่องกงดอลลาร์อยู่แล้วนะครับหุ้น H share คืออะไร H share ก็คือบริษัทของจีนนะครับที่ประกอบธุรกิจอยู่ในแผ่นดินใหญ่จีนแผ่นดินใหญ่นะครับแต่ว่าตัวหุ้นเองเนี่ยนะครับมีการจดทะเบียนซื้อขายอยู่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงแล้วก็ H share เองเนี่ยนะครับก็สามารถเติบโตไปกับเศรษฐกิจจีนได้นะครับเพราะว่าเป็นมีการประกอบธุรกิจในจีนแต่เดี๋ยวผมจะขยายความเพิ่มว่าจริงๆแล้ว H share เนี่ยถ้าไปดูรายชื่อนะครับของหุ้นพวกนี้เนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่มีมานานแล้วแล้วก็เป็นบริษัทชั้นนำยักษ์ใหญ่นะครับซึ่งมีการลงทุนในต่างประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งรายได้ของหุ้นในกลุ่ม H share พวกนี้นะครับ มีนอกเหนือจากแค่ในประเทศจีนนะครับแปลว่าเขาเป็น global company ละนะครับรายได้เขาเนี่ยเกิดจากใน การประกอบธุรกิจในหลายๆประเทศนะครับรวมถึงในประเทศไทยเองก็มีนะครับพวกนี้มีการมาตั้งธุรกิจอยู่ในประเทศไทยนะครับนำรายได้จากประเทศไทยเข้าไปนะครับขณะที่ A share เองเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นบริษัทในในในจีนนะครับซื้อขายในตลาดทรัพย์ในเมืองจีนไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้หรือเซินเจิ้นครับตัวนั้นเองเนี่ยโดยหลักเนี่ยเป็นบริษัทที่รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นจากในเมืองจีนเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเศรษฐกิจจีนยังยังไม่ได้ฟื้นตัวเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น A share เนี่ยนะครับก็จะ ได้รับผลกระทบมากกว่านะครับในขณะที่ตอนนี้เราที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะครับก็เราเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับในกลุ่มที่เป็น H share ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของคำแนะนำนะครับว่านักลงทุนอาจจะสามารถพิจารณาเลือกลงทุนใน เอส ซี บี ซี อี เอช นะครับเริ่มทยอยสะสมได้แล้ว H share เนี่ยนะครับอย่างที่เรียนไปว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับมีมาตรฐานสากลอย่างที่บอกว่าเป็น global company หลายๆตัวเป็น global company เรียบร้อยแล้ว จุดหนึ่งนะครับก็คือด้วยความเป็นตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับการเข้าถึงของนักลงทุนต่างชาติหรือสถาบันเนี่ยนะครับสามารถซื้อกลุ่มนี้ได้ง่ายกว่าการที่นักลงทุนสถาบันหรือต่างชาติจะไปลงทุนในหุ้น A share นะครับเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่า flow เงินเนี่ยนะครับที่มีการเข้าซื้อหุ้นจีนเนี่ยนะครับจะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเข้า H share มากกว่าและเร็วกว่าหรือเข้าก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนที่เป็นการลงทุนระยะสั้น นะครับสามารถเข้าลงทุนนะครับในกลุ่ม H share เนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากส่วนนี้นะครับสามารถสร้างกลยุทธ์นะครับในการเทรดตัว H share ได้เป็นอย่างดี ตัวอย่าง H share นะครับหุ้นเนี่ยนะครับอย่างเช่น Tencent Alibaba นะครับหรือว่า Bank of China เหมยถวนหรือปิงอันเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนว่าพวกนี้เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ครับมีธุรกิจมานานละแล้วก็รายได้เนี่ยมีนอกเหนือจากแค่ในจีนเท่านั้นนะครับ
ครับ ถ้าจะสรุปจากที่คุณเอกเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือจีนเนี่ยมีสองตลาดใหญ่ๆก็คือ A share กับ H share ถ้าเราเรียก A share ว่าเป็นจีนจีนเนาะแล้วก็
อ่า
H share ก็คือจีนสากลจีนสากลนะถ้าเกิดเรามาจับที่จีนสากลก็คือกองนี้แหละนะครับ
จีน อืมจีนสากล
เอส ซี บี ซี อี เอช H นี่ไม่ได้แปลว่า H share นะ H นี่หมายถึง H นะครับก็น่าจะเปิดรับโอกาสจากนานาประเทศได้เป็นกลุ่มแรกๆก่อนที่จะเป็นหุ้นจีนที่เป็นจีน
อ่าใช่ถูกต้องครับ
ครับโอ้ฟังดูน่าสนใจนะครับเป็นตลาดที่อาจจะได้รับประโยชน์ก่อนเลย ทีนี้มุมมองของ เอส บี เอ็ม หรือของคุณเอกนะครับในอนาคตเกี่ยวกับจีนที่เป็น H share นะครับรวมถึงกองนี้ด้วย เอส ซี บี ซี เอช เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับอันนี้ต้องย้อนกลับไปที่ว่าในภาพใหญ่ก่อนนะครับต้องลองดูไปที่เศรษฐกิจของจีนก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายตามสไลด์นะครับเป็นมุมมองจากทาง SCBAM แล้วก็ที่เรารวบรวมมานะครับเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นของจีนก่อนการ slow down ของเศรษฐกิจจีนเนี่ยทุกคนรับรู้หมดแล้วภาคจุดไหนนะครับของอุตสาหกรรมใดนะครับหรือว่าภาคธุรกิจไหนเนี่ยที่ทำให้จีนนะครับซบเซานะครับต้องบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากภาคอสังหาริมทรัพย์ ครับอันนี้เป็นปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นมานานละนะครับแล้วก็ทางการจีนเนี่ยนะครับพยายามแก้ไขมาโดยตลอดนะครับก็มีการออกมาตรการต่อเนื่องมาช่วย support เรื่องของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ลดข้อจำกัดนะครับเรื่องของเงินดาวน์นะครับการซื้อบ้านหลังแรกนะครับหรือว่าบ้านหลังที่สองนะครับหรือว่าเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับทั้งหลายเนี่ยนะครับมีทำมาทุกรูปแบบเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในมุมมองเนี่ยจากหลายๆที่นะครับรวมถึงเราเองเนี่ยก็มองว่ายังไม่เพียงพอ นะครับแล้วก็ยังคงต้องมีการสนับสนุนต่อไปเพื่อให้ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับของในจีนเนี่ยนะครับสามารถฟื้นตัวกลับมาได้ ต้องบอกว่าจริงๆการลงทุนของของประชาชนจีนหรือคนจีนเนี่ยนะครับเงินส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยนะครับลงทุนในภาคอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีภาวะซบเซาเนี่ยนะครับเวลหรือว่าความมั่งคั่งของประชาชนคนจีนเนี่ยนักลงทุนของจีนเนี่ยนะครับก็ลดลงนะครับทำให้มันกระทบต่อภาคการลงทุนอื่นๆต่อไปนะครับเป็นวงกว้างเลยนะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจีนในตอนนี้นะครับแต่ว่าสัญญาณเริ่มดีขึ้นนะครับเราเห็น demand นะครับมีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยหลังจากการที่มีการกระตุ้นนะครับแต่เนี่ยต้องคอยติดตามนะครับเป็นภาวะที่ต้องติดตามทีนี้อยากให้เห็นอีกภาพหนึ่งนะครับในสไลด์หน้านี้นะครับว่าเราเริ่มเห็นการซื้อคืนนะครับของบริษัทขนาดใหญ่หลายแห่งในจีนนะครับอันนี้อย่างอย่างสไลด์ด้านบนนะครับก็เห็นว่าจำนวนบริษัทที่ประกาศซื้อหุ้นคืนในฮ่องกงนะครับอันนี้เรามาถึงหลักๆก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น H share นี่แหละนะครับก็มีเพิ่มจำนวนเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ขณะที่ตัว A share เองนะครับจำนวนบริษัทด้านขวานะครับที่ซื้อหุ้นคืนในจีนเนี่ยก็สูงขึ้นเช่นกันนะครับทั้งสองตัวคือมีโอกาสที่เริ่มละเริ่มเห็นละสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับแปลว่ารายการซื้อหุ้นคืนดีอย่างไรนะครับก็คือเป็นการ การซื้อหุ้นคืนเนี่ยนะครับก็ถือว่าจริงๆแล้วบริษัทพวกนี้มีสภาพคล่องเหลือนะครับกลับมาพยุงราคาหรือว่าซื้อเรียกว่ามามากลับมาซื้อหุ้นตัวเองคืนให้กับนักลงทุนนักลงทุนก็ได้ประโยชน์ไปนะครับก็เป็นการสร้าง value ให้กับตัวหุ้นแล้วก็ตัวบริษัทนะครับ อย่างตัวนี้เองต้นปีนี้มีการบริษัทขนาดใหญ่หลายแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Tencent Alibaba หรือ เจ ดี ดอท คอม ที่มีการประกาศที่จะรับซื้อหุ้นหุ้นคืนเนี่ยนะครับในมูลค่าสูงมากนะครับแต่ว่าอันนี้เราต้องคอยติดตามเนื่องจากมีการประกาศแต่ว่าการทำจริงเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะทำไม่ได้ทั้งหมดตามที่ประกาศไว้อันนี้เราคอยติดตามนะครับแต่ถือว่าเป็นข่าวดีละนะครับว่าบริษัทเริ่มเห็นว่า หุ้นตัวเองเนี่ยนะครับต่ำกว่ามูลค่านะครับหรือว่าตัวเองเนี่ยก็มีเงินนะครับมีสภาพคล่องที่เหลือเนี่ยก็เลยกลับมาซื้อหุ้นคืนนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดี
ผมฟัง story นี้จากคุณเอกเนี่ยผมนึกภาพถึงตลาดหุ้นญี่ปุ่นนิดนึงเหมือนกันนะ เพราะว่าก่อนที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเขาจะแรลลี่กันยาวๆเนี่ยก่อนที่มาพักช่วงนี้นะครับ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายเหมือนกันว่าบริษัทญี่ปุ่นเนี่ย stockpile cash ไว้เยอะนะครับ แล้วก็มีนโยบายจากภาครัฐออกมา อยากให้บริษัทหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยซื้อหุ้นคืน ทำให้ราคามันขึ้นไปแล้วมันก็ขึ้นมาต่อเนื่อง ผมว่าแอบได้กลิ่นอันนี้เบาๆจากตลาดหุ้นจีนเหมือนกัน แต่ต้องบอกว่าถ้าเป็นจังหวะที่ญี่ปุ่นเฉิดฉายเนี่ยเราก็เป็น เอส ซี บี เอ็น เค สองสองห้า เหมือนกัน <laughs> เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะแนะนำถ้าเป็นญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ถ้าโอกาสหน้าเนี่ยอาจจะมาพูดถึงญี่ปุ่นด้วยก็ได้
โอ้ยินดีเลยครับ
ครับ
สไลด์ภาพนี้ผมอยากจะให้มุมมุมมองที่เรามีนะครับ เอส ซี บี เอ็ม มีต่อหุ้น H share นะครับหรือ เอส ซี บี ซี อี เอช รูปซ้ายบนเนี่ยคือยอดขายบ้านใหม่นะครับของร้อยบริษัทใหญ่สุดในจีนอันนี้ก็จริงๆก็คือฟื้นตัวขึ้นมาละเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ยังไม่ไปถึงจุดสูงสุดนะครับอันนี้ต้องคอยติดตามนะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่มันมีการ pick up ขึ้นมาให้เห็นละแล้วก็ดูดัชนีไคซิน พี เอ็ม ไอ นะครับภาคการผลิตและบริการของจีนเนี่ยนะครับให้เห็นเลขสองเลขนี้นะครับอยู่สูงกว่าห้าสิบนะครับก็เริ่มผงกหัวขึ้นมาละอย่างที่เราเห็นเริ่มมีสัญญาณที่ดี ด้านล่างซ้ายสุดอันนี้สำคัญเลยนะครับอยากให้ดูเส้นที่เป็นสีม่วงอ่อนนะครับก็คือว่าตัว H share ซึ่งเป็นดัชนีของกองทุนนี้นะครับ เอช เอส ซี ไอ เนี่ยนะครับมีการ revise ครับกำไรตลาดเนี่ยครับขึ้นมานะครับในสามเดือนล่าสุดนะครับปรับตัวสูงขึ้นสูงสุดเลยนะครับในขณะที่ตัวอื่นนะครับก็ยังจะยังไม่ได้ฟื้นมากนักนะครับงั้นโดยรวมโดยสรุปเนี่ยเรามองว่าเป็นบวกต่อหุ้น H share มากกว่า A share นะครับแล้วก็นักลงทุนเนี่ยสามารถทยอยลงทุนนะครับในตัว เอส ซี บี ซี เอช ได้เลย
คุณเอกครับกองนี้มันชื่อ เอส ซี บี ซี อี เอช นะครับตัว H นี่มันก็คือ Hedge ไว้นะครับอยากจะให้คุณเอกเล่าให้ฟังถึงนโยบายการจัดการความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็เขาก็มีเพื่อนด้วยเป็น เอส ซี บี ซี อี อยากให้คุณเอกเล่าให้ฟังต่อไปเลยว่าเอ๊ะจังหวะไหนมันควรจะเป็น ซี อี เอช ควรจะเป็น ซี อี ครับ
ครับผม เอส ซี บี ซี อี เอช นะครับนโยบายการป้องกันความเสี่ยงเราเนี่ยตามชื่อเลยก็คือมีไทยบาท Hedge นะครับก็คือเรามีการป้องกันความเสี่ยงระหว่างตัวฮ่องกงดอลลาร์กับสกุลเงินบาทนะครับจริงๆในนโยบายเราเขียนไว้เลยนะครับว่าจะป้องกันความเสี่ยงเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบของสัดส่วนที่ลงทุนเงินลงทุนในต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีการ hedging ratio เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up ตลอดเวลาในขณะที่ เอส ซี บี ซี อี เพื่อนของเขาอีกกองทุนหนึ่งครับตัวนี้จะไม่มีการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานจะแตกต่างกันอยู่ที่มุมมองของนักลงทุนนะครับว่ามีมุมมองต่อค่าเงินบาทนะครับเมื่อเทียบกับฮ่องกงดอลลาร์ซึ่งฮ่องกงดอลลาร์เองจริงก็ peg ไว้กับตัว ตัว ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ลองดูมุมมองของสองสกุลเงินนี้นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเองเนี่ยนะครับอย่างจริงๆอย่างล่าสุดที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมากและแนวโน้มเองเนี่ยทาง เอส ซี บี เอ็ม เราก็มองว่ายังมีโอกาสต่อนะครับที่เนื่องจากเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับแล้วกระแสเงินจะไหลเข้ามาในกลุ่มที่เป็น emerging market currency มากขึ้นซึ่งรวมถึงไทยบาทด้วยซึ่งมาแล้วนะครับเราเห็นไทยบาทเนี่ยนะครับค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะสมกับการลงทุนในตัว เอส ซี บี ซี อี เอช นะครับที่มีการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินนะครับแต่เมื่อไหร่นะครับในอนาคตสมมติว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นครับกลับข้างกันนะครับทิศทางเงินบาทมีโอกาสอ่อนตัวนะครับอ่อนค่ามากกว่าแล้วก็หรือว่าดอลลาร์หรือฮ่องกงดอลลาร์เนี่ยแข็งค่ามากขึ้นนะครับการเลือกลงทุนใน เอส ซี บี ซี อี อาจจะตอบโจทย์นักลงทุนในระยะสั้นในแบบนั้นมากกว่ากัน
ถามคุณเอกครับ hedging cost ตอนนี้มันถูกแพงแค่ไหนครับ
Hedging cost เอ่อจริงๆในเทียบกับระหว่างดอลลาร์กับบาทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงที่ผ่านมาคือมันเป็นส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นระหว่างเฟดกับกับไทยนะครับที่ผ่านมาก็ต้องนักลงทุนอาจจะพอเห็นนะครับว่ามีการทำการติดตาม performance หรือว่าผลงานของทุกกองทุนเนี่ยนะครับในไทยเนี่ยนะครับกรณีที่มีการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามี hedging cost เกิดขึ้นนะครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณปีละ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์
เงินบาทเนี่ยแข็งค่าเร็วมากจาก สามสิบเจ็ด มา สามสิบสาม เนี่ยมีลุ้นจะหลุด สามสิบสอง แล้วด้วยนะนะครับ
ใช่ใช่
มันถือว่าลงมาเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ
โดยประมาณในเวลาไม่กี่เดือนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราลงกองทุนแบบที่เป็น H ไว้เนี่ยอาจจะโดน สองจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ผมว่ามันก็ยังดีกว่าไปโดน สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่กี่เดือน
ถูกต้องครับใช่เลยครับคุณเก่งนักลงทุนท่านไหนที่รับความเสี่ยงหรือความผันผวนแบบนี้ไม่ได้นะครับจริงๆการเลือกลงทุนในกลุ่มที่เป็นไทยบาทเฮจเนี่ยเพราะว่าอย่างที่คุณเก่งบอกเลยคือความผันผวนของค่าเงินเนี่ยหลายๆกรณีเนี่ยมันรวดเร็วและรุนแรงกว่าความผันผวนในตัวสินทรัพย์หรือ
ครับ
underlying asset เองด้วยซ้ำนะครับอย่างดัชนีเองอาจจะไม่ได้ผันผวนมากขนาดค่าเงินค่าเงินมันมีการเทรดกันทุกวินาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนการป้องกันความเสี่ยงระดับ สองจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยก็ถือว่าป้องกันนะครับได้ได้อย่างดีไม่ได้แพงเกินไป
อย่างไรก็ดีนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นจังหวะที่เงินบาทอ่อนค่าเริ่มจะชัดเจนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกจังหวะที่จะกลับไป เอส ซี บี ซี อี ให้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ครับโอ้โหวันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนสองกองนะครับกองที่เป็น เอส ซี บี พิน เนี่ยน่าสนใจผมว่าจัดได้เลยนะครับมันอยู่ในคำแนะนำที่ซื้อได้เลยของ Treasury Fund Traffic Control อยู่แล้วนะครับส่วน เอส ซี บี ซี อี เอช เนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะเข้ามาอยู่ใน Treasury Fund Flash ได้ก่อนเลยนะครับถ้าเขาเด้งขึ้นมาแป๊บหนึ่งเนี่ยเราจับได้เป็นกลุ่มแรกๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าตอนนี้คงยังเป็น ซี อี เอช อยู่นะครับเดี๋ยวจะเป็น ซี อี เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ครบถ้วนนะครับก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณบลจ.ไทยพาณิชย์นะครับ SCBAM แล้วก็คุณภูดินันท์ สัตยากรนะครับ Director of Product Development Department ครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้อย่างครบถ้วนมากเลยครับถ้าท่านผู้ชมอยากให้เราพากัปตันสายการบินไหนคือบลจ.นะครับมาเล่าให้ฟังถึงวิธีการขับเครื่องบินให้ไปถึงที่หมายอย่างรวดเร็วและปลอดภัยคอมเมนต์ได้ทางทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ